ครับอาจารย์ปณิธานครับในพม่าเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
การสู้รบเข้มข้นขึ้นนะครับใน หลายรัฐนะครับ รัฐฉานพะโคสกาย นะครับก็ เราเห็นการสนธิกำลังของ ชนกลุ่มน้อยที่ติดอาวุธหลายสิบกลุ่มนะครับกะเหรี่ยงมอญกะชิน ว้านะครับ แล้วก็กองกำลังต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตย พี ดี เอฟ ของประชาชน ซึ่งมาจาก กอง กลุ่มการเมืองขององซานซูจี เอ็น ยู จี นะครับก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับแบบ ยึดเมือง สำคัญไปได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมืองแต่ก็ยังไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่มากๆแต่ก็ถือว่า
อืม
เกือบค่อนประเทศก็ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของทหารเมียนมาที่สำคัญคือก็ขยับเคลื่อนเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆ กับพรมแดนไทยมากขึ้นนะครับผกผันมากขึ้น การสู้รบเนี่ยก็ยังอยู่รอบๆเมืองใหญ่ๆ นะครับเมืองหลวงเมือง แมนเดเลเมืองย่างกุ้งก็ยังไม่ได้กระทบมากนะครับแต่ว่า ดูแนวโน้มก็ไม่ดีฮะคุณพัชระครับแล้วก็
ครับ
ตามแนวชายแดนก็อาจจะมีการลักลอบเล็ดลอบเข้ามามากขึ้นนะครับใน บรรดาสามสี่ห้าประเทศเพื่อนบ้านทั้ง ไทยพรมแดนยาวที่สุดจีนนะครับรองลงมา
ครับ
ยังมีอินเดียมีบังคลาเทศมีสปป.ลาวอ่าก็ก็เป็นกังวลกันอยู่ของเราก็ตั้ง รับเต็มที่นะครับมีการจัดพื้นที่พักรอใหม่เพิ่มเติมหลายแห่งเพิ่มเติมจากสิบกว่าแห่งที่เรามีอยู่แล้ว นะครับซึ่งรับคนเป็นแสนแล้วนะครับ อ่าแล้วก็แนวโน้มก็ ก็ยังไม่ดีนักนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ ในแง่ดีก็คือว่าการตกลงกันของหลายประเทศของอาเซียนของไทย ที่จะเข้าไปช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ แล้วก็ทางสหรัฐทางจีน ทางอินเดียก็ก็ไม่ได้คัดค้าน นะครับเราก็จะเปิดพื้นที่บางส่วนเข้าไป ติดพรมแดนตาก แม่สอดนะครับเข้าไปช่วยคนสักสองสามหมื่นคนในชั้นต้นนี้นะครับแต่ว่าสหประชาชาติบอกว่าตอนนี้หนีภัยจากการสู้รบแล้ว ห้าหกแสนคน ไม่นับที่ไปอยู่ในบังคลาเทศเป็นล้านคน นะครับ
อือ อืม
แล้วก็ ตรงนั้นเป็นค่ายพักรอจะไปประเทศที่สามใช่ฮะคุณพัชระล้านกว่าคน
อืม
นะครับ ก็ก็ก็เอาเอาเรื่องอยู่ครับแล้วก็ กองกำลังติดอาวุธของชนกลุ่มน้อยที่รบสู้รบกันมายาวนานสิบกว่ากลุ่มสิบเจ็ดกลุ่มนี้นะครับจริงๆครึ่งหนึ่งก็ เจรจา พักรบชั่วคราวกับทหารเมียนมาไปแล้วแต่ที่เหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยครับกำลังเข้มข้น แล้วก็ไม่ยอมโดยเฉพาะกองกำลังฝ่ายประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะ ต้อง เตรียมตัว กันมากขึ้นผลกระทบ จากการสู้รบไม่ใช่จากตามแนวชายแดนอย่างเดียวนะครับ ก็
ครับ
มีการเกณฑ์ทหารจริงๆ มีการเรียกกำลังแรงงานกลับไปเราก็ต้องรองรับเรื่องแรงงานที่เขาอาจจะต้องกลับหรืออาจจะต้องหนีหลบ อ่าไม่กลับซึ่งก็จะกลายเป็นคนผิดกฎหมาย นะครับ อาจจะมีการยื่นขอ นะครับ ให้ส่งตัวอะไรอันนี้พูดโดยหลักการนะครับ แต่ในความเป็นจริง
ครับ
ก็ต้องดูว่าจะผ่อนผันกันได้ขนาดไหน แล้วก็ จะดำเนิน ตามกฎหมายได้ขนาดไหนนะครับ